อุ้ยมนุษย์ถ่ายรูปแล้วเหรอ ถ่ายเราเยอะๆนะ เราน่ารักนะ ไม่เราไม่กัด เราให้ถ่ายรูปด้วย ให้จับหัวด้วย จับเบาๆนะ มันเจ็บ เล่มหูทำไมเนี่ย เราเป็นมิตรนะ เราไม่กัด
เหมือนตีนเป็ดเลย
ตีนเราเอาไว้ว่ายน้ำ เราถึงมีพังผืด ว้ายเมื่อยยังเลย ขอนอนแป๊บหนึ่งนะ อยากจะทำอะไรทำเลย จับเราได้นะ เราไม่กัด ตอนนี้ถึงเวลาพักกลางวันของเราแล้วโอ้ยจับพุงเราเอาเข้าไปเล่นให้เต็มที่เลย ไม่เป็นไร เราขอนอนแป๊บหนึ่งนะ
อยู่ที่ไหนศรีอยุธยา ไลออนปาร์คผ่านวัดตะโกมากระติดหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะไปดูอะไรบ้าง เราจะไม่ทำคลิปยืดเยื้อไปเราจะให้ดูว่าที่ศรีไลออนปาร์คเนี่ยมันมีอะไรบ้างไป วันหนึ่งนี่กินกี่อันวะเนี่ยอิ่มไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ๊คำถามพื้นฐานยีราฟร้องยังไง
เบ้ เบ้ เบ้
วาย อย่าเรียนนะมหาลัย โดนยีราฟมันพูดได้นะเว้ย ไอ้พวกมนุษย์แน่โง่ แครอทไปกูเดี๋ยวนี้ไอ้โอ้ยของกินอร่อยจังเลยกินเลย ไอ้ส่งมาแล้วแล้วหิวแล้ว อ้าวหิวแล้วส่งมาแล้วแล้วเออส่งมาแล้วหิวแล้วเนี่ย ไอ้อันหนึ่งอืมอร่อยสุดๆไปเลย คาร์ไรเดอร์
Three, two, one, go!
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Three, two, one, go!
สนุกไหมจ๊ะ สนุกไหม สนุกไหม หนูสนุกไหมเอ้า ถอดหมวกให้แหละอันนี้อะไรนะลูกอันนี้อะไรเนี่ยต้นข้าวอ่ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
นี้มีแมวเหรอ แมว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 ไหนวะ ไม่เห็นมีแมวสักตัวเลย เฮ้ยแล้วว่าเดี๋ยวนี้มีแมววะกูเจอแล้วมึง
เราต้องเลือกยังไงอ่ะ
ห้องห้องมั้ง ยัง
เสือต้องเรียกไง
เรียกอีกแต่ถ้าไม่ติดลูกกรงกูออกไปได้นะยังยัง ยังไม่หยุดเรียกอีก
เออบ่ายสองแล้วมีอะไร
โชว์สิงโต
สิงโตนำโชค
ใช่อยู่ต่อเลยได้ไหม โตโคโดโมะ
อันนี้ตัวอะไรนะอุ้ย หาไปเลย อย่างมาดอ่ะนี่ นี่นี่จ่าฝูงวะเนี่ย
โอ้ได้กลิ่นลอยหอมจังเลย โอ้น้องสาวขอเลียหน่อยนะจ๊ะขอเลียหน่อยขอเลียหน่อยชิมนิดเดียวเองแป๊บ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 ขอลองชิมสักหน่อยนะว่ามันกินได้หรือเปล่า โอ้ สุดยอดสุดยอดเลยกินได้ไหมเนี่ย ขอเลียนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้ยพอแล้ว
ลองชิมก่อนไงชิมก่อน
มาให้พี่เลียต่ออีกหน่อยก็อร่อยมีกลิ่นอะไรอยู่ในรองเท้าอ่ะขอเลียดูหน่อยได้ไหมแผลบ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 อร่อยจังเลยว้าว
อันดับต่อไป อันนี้หมูแคะเหรอหมูแคะจะมีลาย
ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่
กู หมูใหญ่ว่าแล้ว
นี่ตัวอะไร
ร้อนแล้วมันร้อนอย่างนี้มันร้อนมากๆเลย มันร้อนจังเลย
ทำไมนอนอยู่งั้นอ่ะ
ร้อนจังเลย
ไม่แพ้กรงข้างๆเลย
ว่ามองอะไรวะ
ลิงมา
เป็นลิงจิ๋วแต่เก่านะเว้ย
เขาบอกว่ามันไม่ต่างจากกรงนู้นเลย
กรงนั้นแมวกรงนี้ลิงเว้ย เอ้ยมนุษย์พวกนี้สิพวกมนุษย์พวกนี้มันดูอะไรกันฮะไม่เคยเห็นลิงอ่ะโยกบ้านเด็กโชว์ไก่โดเนียนไหมภูมิใจนำเสนอ
ว้าวเย็นจังเลยเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลย
เออไม่ไม่เผื่อแผ่คนอื่นเลย
ใครตัวใหญ่คนนั้นก็ได้
เนื้อจระเข้อะเขาต้องใช้จระเข้ตัวเท่านี้เลยป่าวะนี่หนึ่งตัวนี่กินได้เป็นเดือนเลยนะ มีอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายตกใจสังเกตดูดีๆว่าไอ้ตัวที่คลองปากท่อมันจะตัวใหญ่มาก
จ่าฝูงก็งี้แหละต้องอยู่หน้าน้ำเย็นสบายชื่นใจไม่แบ่งใครเลยมันร้อนจังเลยขอลงน้ำก่อนนะ
ดูดิสังเกตดูดีว่าตัวเล็กๆอ่ะจะไม่ได้อยู่ใกล้น้ำส่วนตัวใหญ่ๆ
ก็บอกไปแล้วว่าจ่าฝูง
ฮึบฮึ ขึ้นได้ขึ้นได้
ลงมาอีก
มีกล้องไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเสียฟอร์ม
เราจะขึ้นได้ปะมันบอกไม่ขึ้นแล้วมีคนถ่ายกูเดี๋ยวเสียฟอร์ม
เราเดินมาใช่ปะเราเดินมาไกลมากใช่ปะแม่งกูเห็นแต่จระเข้ครึ่งสวนสัตว์เลยแต่กูยังไม่เห็นอันอื่นเลย
นกยูงมันบินได้ใช่ไหม เออมันขึ้นไปได้ไงวะ นกยูงภาษาอังกฤษว่า พี เอฟ โอ ดูดิมันบินขึ้นไปสูงขนาดนู้นเลยเหรอ กูเหนือกว่าไอ้ตัวนั้นอะ บอยตัดมนุษย์เอากูลง แล้วเราก็มาถึง signature ของเรา นั่นก็คือกรงไหนเจ็ดลองคาปิบาร่าให้ฟังหน่อย
Капибара, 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 капибара.
Это зверек реально крутой, это бро капибара бой. Это зверек реально крутой, это бро капибара бой. Он так бегает типа.
เว้ยมนุษย์ถ่ายรูปแล้วเหรอ ถ่ายเราเยอะๆนะ เราน่ารักนะ ไม่เราไม่กัด เราให้ถ่ายรูปด้วย ให้จับหัวด้วย จับเบาๆนะ มันเจ็บ ยื่นหูทำไมเนี่ย เราเป็นมิตรนะ เราไม่กัด
เหมือนตีนเป็ดเลย
ตีนเราเอาไว้ว่ายน้ำ เราถึงมีพังผืด ว้ายเมื่อยยังเลย ขอนอนแป๊บหนึ่งนะ อยากจะทำอะไรทำเลย จับเราได้นะ เราไม่กัด ตอนนี้ถึงเวลาพักกลางวันของเราแล้วโอ้ยจับพุงเราเอาเข้าไปเล่นให้เต็มที่เลย ไม่เป็นไร เราขอนอนแป๊บหนึ่งนะ
ลามะ
นั่นอัลปาก้าแต่ฟันเงี้ย
เขาเรียกว่าลามะ
แล้วตกลงลามะ
มะรู้
มีไข่มุกใช่เลยไข่มุก
นี่คือความจริงครับทุกคน ใครที่ชอบกินชาไข่มุกนะ
เดี๋ยวเขาจะเก็บไปแล้ว
เนี่ยอีกหน่อยเขาก็จะมาเก็บไปแล้ว แล้วก็ไปใส่ชาไปไข่มุก
อืม อร่อย
ทำให้เราบริโภคกันนะ นู่นคือตัวผลิต
ว้าวหวานเจี๊ยบ
โอเคเออจริงๆจริงๆมันก็มีเยอะแหละ
แล้วร้อนร้อน
แต่เป้าหมายของวันนี้เราคือ เดินทางมาทั้งหมดร้อยกว่ากิโลเมตร เพื่อที่จะมาดู
คาปิบาร่า
คาปิบาร่านั่นแหละอยากมาดูแค่นั้นแหละบ๊ายบายกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บด้วย
บายส่งจุ๊บด้วย มาบ๊ายบายแล้วเจอกัน